สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ ห้า คน บัณฑิตที่มีผลการศึกษาดีเด่นเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและเหรียญเกียรตินิยม ยี่สิบสอง คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ทั้ง หก วิทยาเขต ประกอบด้วยวิทยาเขตสงขลา วิทยาลัยรัตภูมิ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ วิทยาวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ วิทยาเขตนครศรีธรรมราชขนอม และวิทยาเขตตรัง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร